ในทางจิตใจล่ะ จิตใจเราทำไมมันทุกข์ได้สังเกตดู มันทุกข์เพราะมันพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รัก เวลาพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักทุกข์ไหม ทุกข์ใช่ไหมพลัดพรากจากคนที่รักก็ทุกข์ เวลาเจอคนที่เกลียดเจอสิ่งที่เกลียดทุกข์ไหม แล้วท่านถึงสอนนะบอกว่าการพลัดพราก จากสิ่งที่รักเป็นทุกข์การประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ ความอยากสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะ แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ถ้าดูให้ดีความทุกข์ทางใจนะมันเกิดจากอะไรอยู่ๆเราจะไปสั่งใจว่าอย่าทุกข์สั่งได้ไหม จงสั่งใจแล้วอ้าวต่อไปนี้ห้ามทุกข์ ทุกข์ไหม ก็ยังทุกข์อย่างเก่า เวลาเจอ สิ่งที่ไม่ดีก็ทุกข์นะเวลาสิ่งที่ไม่ดีหายไปแล้วนะก็ยังทุกข์อีกนะกลัวมันมาอีกนะกลัวมันจะกลับมาอีกอย่างบางคนมีหนี้อยู่ เห็นเจ้าหนี้มาเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วเราหลบซะเจ้าหนี้ไปแล้วมันไปแล้วแต่เดี๋ยวเราก็กังวลอีกนะเดี๋ยวมันคงแอบมาอีกแหละนะเลยต้องคอยหลบมันอีก แค่ความทุกข์หายไปนะเราไม่อยากให้มันกลับมาอีกก็ทุกข์อีกแล้วนะทุกข์ตั้งแต่ความทุกข์ยังไม่มาเลยนะปัญหายังไม่มาเราก็ทุกข์แล้วล่ะ หรืออย่างเรามีคนที่รักนะ ถ้ามีคนที่รักแล้วเราต้องพลัดพรากจากคนที่รักไป อย่างมี ลูกมีอะไรอย่างนี้นะมีสามีมีภรรยา สามีไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ยทุกข์มากใช่ไหมมันพลัดพรากไปและเจ็บใจด้วยสามีตายก็ทุกข์เหมือนกันแต่ไม่ทุกข์เท่ากับสามีไปอยู่กับคนอื่นนะพลัดพรากด้วยการหนีไปอยู่กับคนอื่นนี่ทุกข์มากเลยก็แค้นด้วย ลำพังมันตายอย่างพออโหสิให้มันใครจะห้ามไม่ได้มันจะตาย เรามีคนที่เรารักนะแต่คนที่เรารักไม่อยู่กับเรามันทุกข์ คนรุ่นเราเนี่ย ลูกต้องเรียนหนังสือ เรียนอยู่กับเราพักเดียวนะเรากะว่าลูกจะอยู่กับเราตลอดบางคนสร้างบ้านซะเบิ่มเลย กะว่าต่อไปลูกก็มาอยู่กับเราอีกแหละมีลูกโหลหนึ่งนะ สร้างมัน13ห้องเลยตัวเองอยู่1ห้อง นะจะให้ลูกอยู่อีก12คนอย่างเงี้ย ปรากฏว่าลูกไปเรียนหนังสือไปหมดนะ ก็อยู่กัน2คนตายายนะ ถามว่ายังไม่ทันจะตายเลยก็พลัดพรากแล้วนะพลัดพรากไป นะมีใครบ้างลูกไปเรียนที่อื่นมีไหม มีความสุขไหมไปให้พ้น <laughs> เราจะได้ทำเป็นสาวใหม่ก็ดีก็ได้ อันนั้นแสดงไม่รักจริงอันนั้นรักตัวเองนะ รักตัวเอง แต่อย่างคนที่เรารักพลัดพรากไปเราทุกข์ หรือคนที่รักยังไม่ทันพลัดพรากเรากลัวว่าจะพลัดพรากเราก็ทุกข์ใช่ไหม ถ้าพลัดพรากไปแล้วเราก็อยากให้คืนมา อย่างเขาทิ้งเราไปแล้วอยากให้เขากลับมาหาเรา ทุกคราวที่อยากขึ้นมาทุกข์อีกแล้ว งั้นเรารักอะไรนะเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นนะเราเกลียดอะไรเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นนะในใจเนี้ย งั้นทำไงจะไม่รักทำไงจะไม่เกลียด เรามาหัดเจริญสติเจริญปัญญาคอยรู้ทันความรู้สึกในใจของตัวเอง รู้ทันความรู้สึกในใจบ่อยๆนะเราจะเริ่มเห็นความจริง ว่าความสุขผ่านเข้ามาในใจอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ความทุกข์ผ่านเข้ามาในใจอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ความดีหรือความชั่วโลภโกรธหลงอะไรต่างๆนานา เกิดขึ้นมาที่ใจนะผ่านเข้ามา ไม่นานก็หายไป เนี่ยเรามาเฝ้าดูของจริงในใจเรานะเราจะเห็นเลยทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งชั่วล้วนแต่เป็นของชั่วคราว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาสู่ใจเนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลย เมื่อเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตจะเกิดความฉลาดขึ้นมา มันรู้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวนะ เมื่อมันจิตมันยอมรับความจริงว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวแล้วพอความสุขมาเนี่ยจิตมันก็รู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราว จิตจะไม่หวั่นไหวแบบอยากให้ความสุขอยู่นิรันดร นะพออยากให้ความสุขอยู่นานๆมันก็ทุกข์แล้วล่ะนะนั่นพอความสุขผ่านเข้ามานะจิตมันฉลาด มันรู้ว่าความสุขนี้อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะ นะ ถ้ามันไปเนี่ยจิตยอมรับได้เพราะจิตฉลาดจิตรู้ว่ามันของชั่วคราวนะ แล้วมันไปแล้วจิตก็ไม่ได้หิวโหย ส่วนมากพวกเราจะหิวความสุข เราดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้เราดิ้นรนหาความสุขนะนึกออกไหมอย่างบางคนเป็นเด็กนักเรียนนะก็เรียนหนังสือตั้งอกตั้งใจเรียนหวังว่าเรียนหนังสือจบแล้วจะมีความสุข เรียนจบแล้วก็ไปหางานทำนะถ้าได้งานดีๆได้เงินเดือนเยอะๆจะมีความสุข มีงานทำแล้วก็อยากมีครอบครัวนะมี สามีมีภรรยาแล้วจะมีความสุข มีสามีภรรยาแล้วก็ต้องมีลูกด้วยถึงจะมีความสุขบางคนก็อยากให้ลูกฉลาดลูกหน้าตาดีไม่ดูตัวเองเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ โทษว่าลูกหน้าตาไม่ดีนะ เนี่ยเราหาความสุขนะ พออายุมากขึ้นนะก็กะว่ารวยๆแล้วจะมีความสุขนะ ตอนหนุ่มตอนสาวก็ถ้ามีแฟนสวยๆแล้วจะมีความสุข พออายุมากขึ้นนะ สามีเราก็ดูไม่ได้ภรรยาเราก็หง่อมดูไม่ได้นะมีเงินเยอะๆมีความสุขนะ ทีนี้หาเงินไปเรื่อยๆจนหมดแรงนะเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาล มีเงินก็ไปจ่ายให้หมอหมดเลยนะที่พากเพียรทำงานมาจ่ายค่าหมอนี่เยอะมากเลยคนรุ่นเราเนี้ย นะหวังว่าอะไรหวังว่าถ้ามันไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วจะมีความสุข สุดท้ายมันก็ตายนะ หนีไปไม่พ้นเลย เราดิ้นรนหาความสุขนะตั้งแต่เกิดจนตาย หลวงพ่อเคยเห็นนะคนที่ป่วยหนักๆแล้วมันทรมานมากๆอยู่ในเตียงโรงพยาบาลนะเขย่าเตียงนะเขย่าลูกกรงเหล็กข้างเตียงนะโครมโครมโครมเลยนะ เมื่อไหร่จะตายสักทีโว้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีโว้ย ถ้าตายได้จะมีความสุขเห็นไหมมีแต่คำว่าจะมีความสุขจะมีความสุขจะมีความสุขมาตั้งแต่เกิดเลยนะถ้าได้อย่างนี้จะมีความสุขถ้าได้อย่างนี้จะมีความสุขวิ่งหาแต่ความสุขตลอดชาติเลยแล้วมันไม่เคยได้ มันเหมือนจะได้นะมันหลอกเรานะ ได้มาปุ๊บหายไปแล้วใจก็หิวโหยต้องแสวงหาอีกแล้วหาความสุขตลอดชีวิตเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่สติปัญญาเราแก่กล้าเรารู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราว ทำไมแก่กล้าดูบ่อยๆสิความสุขเกิดขึ้นมาคอยรู้ความสุขเกิดขึ้นมาคอยรู้นะ ถ้าดูอย่างนี้บ่อยๆจิตมันรู้ว่าความสุขก็ของชั่วคราว ความหิวโหยในความสุขมันจะหายไป ความดิ้นรนของจิตนะจะหายไปจะหมดไป ถ้าความสุขมานะก็ดีไม่เป็นไรความสุขมานะบุญให้ผลมีความสุข ถึงวาระที่ความสุขจะไป ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจเพราะความสุขเป็นของชั่วคราวนะถ้าความสุขยังไม่มาก็ไม่หิวมากนะไม่หิวโหยเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์จะไม่หิวเลยแต่ถ้ามีกิเลสอยู่ก็ยังหิวอยู่แต่ก็หิวไม่มากเพราะสติปัญญามันรู้ อย่างมันรู้อยู่ตลอดเวลาว่าถึงได้ความสุขมานะก็สุขชั่วคราวอย่างเงี้ย ความดิ้นรนที่จะหาความสุขนะมันจะลดลง ใจที่มันพ้นจากความดิ้นรนนะมันจะมีความสุขอีกชนิดหนึ่งมันมีความสงบสุข นะนิพพานคือตัวสงบตัวสันตินั่นแหละนิพพานคือสันตินะ ถามว่านิพพานมีลักษณะอย่างไรนิพพานมีสันติลักษณะ นะลักษณะสงบสงบจากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งสงบจากความเสียดแทงสงบจากความทุกข์นะ เนี่ยพอใจมันมีปัญญานะใจมันเข้าถึงความสุขความสงบที่แท้จริงขึ้นมา ไม่ใช่มีความสุขเพราะต้องอยู่กับคนนี้เพราะต้องได้สิ่งนี้เพราะต้องมีสิ่งนี้ ไม่ใช่มีความสุขเพราะต้องไม่เจอคนนี้นะต้องไม่พบสิ่งนี้ แต่ว่ามันมีความสุขอยู่ด้วยตัวของมันเองเพราะมันมีปัญญา มันรู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราว ถ้าดูอย่างใจมีความสุขเรารู้นะเราก็เห็นว่าความสุขชั่วคราวนะแต่ของแถมที่เห็นมาด้วยนะคือถ้ามีความทุกข์เกิดขึ้นมันก็รู้ว่าความทุกข์เป็นของชั่วคราวเหมือนกันถ้าสุขกับทุกข์นั้นมันหมุนอยู่ในใจเราทั้งวัน เจออารมณ์ที่ดีก็มีความสุขเจออารมณ์ไม่ถูกใจก็มีความทุกข์ขึ้นมาสุขทุกข์เนี่ยหมุนอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะจะไปดูแต่สุขอย่างเดียวไม่ได้หรอกดูใจของเราจริงๆจะเห็นทั้งสุขทั้งทุกข์แหละ แล้วเวลาปัญญาเกิดนะมันจะรู้เลยว่าทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นแหละของชั่วคราว นะงั้นเวลา เจอความสุขนะไม่หลงระเริง เจอความทุกข์ไม่เศร้าโศกเสียใจไม่ท้อแท้นะความสุขหายไปไม่เสียดายเพราะรู้ว่าความสุขได้ทำหน้าที่ของความสุขแล้วหมดหน้าที่แล้วหมดวาระแล้วเธอก็ไป นะความทุกข์มานะไม่ดิ้นรนความทุกข์ไปก็ไม่ต้องดีใจมากเพราะเดี๋ยวมันก็มาอีกนะจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาใจมันจะไม่กระเพื่อม ไม่งั้นใจเรากระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงทั้งวันเลย เดี๋ยวอยากอย่างนี้อยากจะได้อย่างนี้อยากจะมีอย่างนี้อยากจะเป็นอย่างนี้อยากจะไม่ได้อยากจะไม่มีอยากจะไม่เป็นตัวอยากทั้งหลายนั่นแหละเรียกว่าตัวตัณหาหรือตัวสมุทัยนะ มันเกิดจากเราไม่รู้ความจริง